ทาแล้วบอก
ใส่แล้ว
เอา เออ หาเคยเคยเออ
เนาะ เนาะซ้ำมะ
แต่ก็บ่บาง
อืม
มาอะไง
แต่ตัวใดยายมันหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเด่น
มาจูบอก
ก็ห้า หก
หกหก
เก้า
นี่มะละกอนี่
ห้าหกเก้า
มันเหมือนกันเลยนี่ผมไปเก็บ
เออ
ห้าหกเก้า
มาเมื่อกี้นี่
เก็บไว้หน้า
ห้าหกเก้า
นี่
อืม
กายายมานะจก
ห้าหกหก
ไอ้นั่นสิสละ
เออ
เก้าห้าเก้าเก้า
ไปบอกแล้วนี่นี่นี่หนึ่งหนึ่งศูนย์
นี่ชื่อเนาะงามมะ
เอออย่าเบิ้งเดี๋ยวฉันก็ให้ซื้องานนี่แหละ
ครับ งามอยู่
ทำไม เออ
อย่ามาหา
อันเนี้ย
เรือก็ทำ
ทายคนเฒ่า
นี่
ตัว
หลายเถอะ
เขาว่านี่นี่มัน
อันนั้นอะไรยายเห็นอะไร
เออนี่เขาว่า
เก้าหกหกเก้าเก้าหก
นี่ขนาดยายอายุเท่าไหร่นี่อายุเท่าไหร่ทำไมเห็น
เก็บเก็บคลิปเนี่ยเขาว่า
หืม
เก้าหก
เก้าหกเออ
อู้ยายยังตาดีอยู่เนาะไหม
เก้าหกกับศูนย์หนึ่ง
อันนี้เขาว่าเงิน
อุ้ยทำไมใครมาขีดไว้นี่
เงินสูงอะงั้นเป็นมะละกอพุ่งเขาเก็บจากกงไทยคิด
มันขีด
เมียนบอ
เออ
งั้นเขาว่างั้นงั้นงั้น
พอใหญ่เก็บลงมาบางหัน
บอ
ผมอยู่ในวัดเออ
กับศูนย์หนึ่งกับศูนย์
เอ๊ะทำไมผมมาปุ๊บมันมีเลขเลย
จากโมโห
แปลกมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มึงนี่มันสิออกเลย
กับศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับ นอไหนนะเอ๊ะแกเก็บมาเมื่อกี้เอง
ศูนย์หนึ่งอยู่ฝั่งนี้
นี่
เออโอ้ยเป็นอย่างบุญนะ
เงินสูงเงินแบบไงเงินสูง
ผมเอาเลขมาฝากก็ได้เลขจริง
ฮะนี่เงินสูงละเงินสูงนี่เงินสูงก็เก้าหก
ยายเห็นอะไร ฮะ หนึ่งศูนย์กับเก้าหก
เออเงินมันเงินสูงอะนี่นี่นี่ก็กูว่าเงิน
มา อืม เนาะ
แม่งบ่ตายบ่
ไหนผมจะถ่ายรูปก่อน
อืม อืมหนึ่งศูนย์กับเก้าหก
อืม
บนออกเก้าหกล่างออกหนึ่งศูนย์
มันจะก้าวเขาว่าก็เก็บเงินงี้
อีเก็บมาเมื่อกี้
เก็บมาเมื่อกี้
นี่ผมเก็บมาให้ครูบากึมดู
นั่นครับผมมากับตัวเลขจริงๆนะนี่
ครูบากึมเขาว่าผมเขียนจะเขียนยังไงมะละกอ
นู่นนมเข้ากับเลขนู้น
อันนี้
มันจนมันสุกแล้วผมเห็นว่า
บ่
ไอ้ที่เอา
มันสุก
เออเก็บมาบ้าง
มือกับเก้าหกกับมือกับเจ็ดหกไง
อืม
เออเก้าหกเฮ้ย
ให้ไปเจ็ดหกเลยทางกูแอบแล้วแค่
น้ำนู่น น้ำนู่นวะ
มันจะคล้ายๆเจ็ดหกกับเก้าหกเนี่ยเก้าเอามานี่เจ็ดเอามานี่มันเจ็ดหกเก็บง่ายเขาเวทบุญยาว
ไอ้กันนะไอ้มึงเจ้ายังมี ไอ้กูลังเกอให้ตาโจ้ช่วยนายไปเจียนให้ใบตาจะปาจ้าสิเพื่อ
ภาษาภาษาสวยเราบอกว่าเราเก็บมะละกอออกมาจากต้น
อืมเก็บออกมาจากต้นเลย
เราว่า ภาษาสวย
ดูรองเท้า
เห็นสุกว่าเฮ้ยกิน
เยอะเยอะครับ
มันก็เช็คชักได้งานงานก้องกระปุก
สุกแล้วนี่มันสิหวานเพราะว่า
ลูก
ยาย
หนึ่ง
นี้ลูกที่สอง
เออ
ศูนย์
บ่
มันไม่ค่อยออกหมากหรอกมันมีแต่ลูกซ้ำนี้มันก็สุกตกเลยเออเก้าหก
ไง งวดนั้นมันก็ออกเนาะกึมเนาะ งวดนั้นมันก็ออก
ออกห้าเก้า
เออห้าเก้าอันนี้มันเป็นหกเก้านี่
แต่มัน หกเก้าหกกับหนึ่ง
งานนี่ไง
ก็หนึ่งศูนย์นี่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 ศูนย์
เออเงินคืนก็ใจ
ซ้ำดีเนาะคุณพ่อ
อืม ทำไมมาอยู่คือแล้วคือ
เออไอ้น้องถึงอ่อนไปบอกแล้วผมโคจีอันนี้จอดวีสิซอยปลายเจนเนอะตาจะปะปะผมนี้
เออ
ตาโจโคลิ
มองแอมมางามมาคือ
เจ้าตัว
เห็นเหมือนกันเนาะ
จับตัวโตก็เคยรู้ว่ามาพี่เลย
ตาเห็นเหมือนกันไหมน่ะ
โอ้แข่งมาฟรีเลยอ่ะ
หก เก้าหก
เออ
อืม
เสร็จ
เก้าหกเก้าหก
เขาหกหนึ่งศูนย์
อาจารย์
เห็นตัวเดียวบ่ครับ
เออตัวเดียว ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ยังนี่
สงสัยตรงนี้ต้อง
ผมว่าหนึ่งศูนย์แล้วผม
สงสัยตรงนี้ต้องทำพิธีอะไรครับถึงได้เห็นขนาดนี้
อันนี้เราไปตัวหนึ่งมันง่ายหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งเลยนี่ศูนย์หนึ่งมั้ง
เขี่ยวมาก้อนวอสั้นครูบา
ตัวนี้ ตัวรอง
อะไรก็คือเป็นเลขหมดเนี่ยไม่เป็นเงินก็รู้เนี่ย
เขี่ยวมาแล้วบ่ มาอย่าทายผมเด้อ
ตัวรอง
ไหนครับ
ตัวนี้ตัวนี้
ผมบ่เอาน้ำดอกผม
ศูนย์
เดี๋ยว
คน
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูกันชัดๆนะครับ
รูปบ่หล่อ
อ่า
ถือว่าเป็นวิทยาทาน
มา
โอ้หันทางนี้
เออ หันดีๆไหม
โอ้โห
เอ๊ะ
ก็คือเอาเองอ่ะ
แต่แต่ตรงนี้เหมือนกับอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณแม่
นี่เดี๋ยวจ้ะจ้ะ สามชัดมาก
เอาสามตัวเลยบอกคุณแม่สองตัวพอแล้ว
อืม
สองสาม
หืม สองสามด้วยบอก
สองสาม ชัดมะ
สอง
นะสองสาม
เนี่ยดูครับเก้าหกกับ่
นี
เออ
หนึ่งศูนย์หรือสี่ศูนย์อุ้ยสี่ชัดผมเห็นสี่ไหมแม่
อืม
สี่หนึ่งศูนย์นี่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 
เออ
เดี๋ยวกันนะนี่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 
เอาเอาเอา
เออเอาถ่ายเอา
นี่นี่ดูในกล้องผมนี่คุณแม่ นี่เห็นไหมนี่สี่ไหม
อู้ชัดดีเนาะ
อ่าสี่ไหม
เออ
เอ้าเก้า
อื
มามาให้เพีย
หกแล้วสี่หนึ่ง
ม
เก่า
ศูนย์อ่ะเอา
คือดอกกันกงเนาะก็ยายแน่
เออ
สี่หนึ่งศูนย์
ปื้อ
เออเออ
สี่เจ็ดศูนย์ก็ได้นี่เอาเห็นไหมเห็นเลขสี่ตรงเหลืองๆไหม
งวดนั้นมันออกในนี่กึมบ่
เออ
หา
นอเ
เออ
เข้า
ห็นไหม
อ๋อหาเข้า
เออเห็น
เอาไม่ได้โกหกนะครับ
จะจ้าเลยหน่วย
อืม
เรื่องจริงครับไม่มีใครมาเขียนไว้นะครับ
อืม
อืมมันอยู่ในตรงเนาะ
เนี่ยคนชอบตัวเลขไปตรงไหนก็ได้ตัวเจ้าเลขเลยครับ
อืม
นั่น
อืม
ของแท้ครับ จัดหนักครับจัดเต็มครับ
ผม ผมลงมาผมไว้
ไปซื้อน้ำก็ได้ก็เป็นปันนี้
สวัสดีครับ
มันมันบ่แม่นให้มาทายทำ
ก็ไปถ่ายเห็นหนาสื่อก็คิดฮอดก็มาเล่นน้ำเนาะ วันนี้เราเอาตัวเลขมาฝากนะจ๊ะแค่นี้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวรอดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปซื้อ
เขาได้ นี่ หก ศูนย์เลขเต้าเลขนั่นเขาว่าจังซี่จะหรือจะตัวเขาไปบ่ได้นี่
อืม
คุณแน่เขาก็ว่าสองหา มันเขาบ่ได้เลยมันหันขึ้นมากุนนี่เขาเอาเตาทองมาเฮ็ดนี่
อืมเต่าทอง แล้วของยายเองอ่ะที่ชอบอ่ะ
มันซื้อหยังก็ยายซื้อเลข
ที่ชอบ
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะ
อ่าก็ของยายนะ
สองสาม
เอาเขียนละ
จะไปเขียนมันเฮ็ดอีหยังนี่ซื้อนี่ ยายซื้อเลขนี่นี่ นี่ก็เลขนี่ นี่ นี่
จุ้ยจับมือหน่อยงวดเนี้ย จับมือแน่เอาอีหลีเด้มึงนึงเห็นไหมบอก บอกงงตัวนี้
นั่น
ตัวนี้
ได้ตัวใด
ตัวนี้ ไปเบิ่งติล่ะนั่นบอกงงพ่อใหญ่นั่นเพิ่นเด็ดอยู่ ตัวนี้
ว่าวว่าวกระปอกกระไป
เอาก็เรื่อง
สองสองสี่ เออสองสองสี่เออ
หลายๆคนก็รอจากผมเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมต้องมาขอ
จ้าจ้าจ้า ยายมาจักคนสองคนบ่ มันจักคน คนเดียวก็เอามาตอนไหนตวงเอามาเอามา